ไม่แน่นนะ นิ่งนะ
นิ่งเลย
ต้องนิ่งนะที่เล็ก
สมราคามัน
สมราคามัน 1,240
ผมเคยไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งอ่ะ แพงกว่านี้ก็มีนะ
เนี่ย
เฉพาะอะไหล่มันตัวเดียวซื้อชักโครกใหม่ได้ตัวหนึ่งนะ
น้ำควรจะสูงประมาณไหนเนี่ย
ล้นแล้วตอนเนี้ย
ฮะ
ตัวเนี้ยล้นแล้ว
ล้นเหรอ
ตัดแล้ว เกือบล้นปิมปิมเลยฮะ
เดี๋ยวต้องให้เขา
นั่นแหละ
ล้นแล้ว
แต่มันต่ำแล้ว ต้องปรับลงต่ำหน่อยนะ
เออต้องปรับต่ำแล้วนะ โอ้ยสูงปิดเลยนะ
ครับ ชักโครกรุ่นนี้มันเสียตัวอย่างเดียวคือ
มันหมุนไง
มันหมุนแล้วลงช้า
ลงช้า นั่นแหละคุณย่าแล้วแหละเล็กเขาชอบของเขา
ครับ สำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ชักโครกรุ่น American Standard ก็สำเร็จเสร็จงานครับ รุ่นนี้อะไหล่หายากแล้วก็แพงสุดๆไปเลยครับเนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะใช้เสียงน้อยหน่อยเพราะว่า เกรงใจท่านลูกค้าครับที่อุปการะคุณเรา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ